สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่หน้า บริเวณ นิคมอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาคร นิคมอุตสาหกรรมสินสาคร วันนี้เราจะมาเยี่ยมชม ร้านกล้วยทอดสินสาครนะครับ ขายดิบขายดี ตอนนี้ก็ช่วงเช้านะครับ ประมาณ สิบเอ็ดโมงลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆวันอาทิตย์ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นวันธรรมดาเนี่ยลูกค้าจะเข้ามาเร็วมากครับ โดยเฉพาะช่วงเที่ยง จะเยอะมากครับ นะลูกค้าเข้ามาเรื่อย
เอากล้วยกับมันสามสิบค่ะ
ๆนะตอนนี้ก็
พอไหม
สวัสดีครับคุณเอก โอ้โห ลูกค้ายังเหนียวแน่นเหมือนเดิมเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงเว้ย
ก็โอเค โอเค ตอนนี้คุณเอกกำลังติดขายของอยู่นะ
นะเอ้ยครับ
คุณลูกค้าครับมาบ่อยไหมครับ
ค่ะ
มา
ก็ก็มาถ้าผ่านก็ซื้ออะค่ะ
ครับ รสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อยอะค่ะ
อร่อยนะครับ นี่ครับ ผมไม่ได้เตรียมนะครับ ลูกค้าการันตีเรียบร้อยแล้ว
เอาเอามา
สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ต้องต้องให้คนนั้นเขาแนะนำเลยหน่อยสัมภาษณ์เลย
อ๋อ เดี๋ยวให้คุณเอกแนะนำนะครับ
ใช่
อ้าว สวัสดีครับ
เอ่อสวัสดีครับคุณเอก เอ่อ แนะนำตัวหน่อยครับ แล้วก็แนะนำที่ตั้งร้านหน่อยครับ
อ่า ครับอ่าผมเอก เอกนะครับ
ครับผม
ชื่อเล่นนะครับผมก็ ตอนนี้ก็ร้านผมก็ตั้งอยู่หน้านิคมอุตสาหกรรมสินสาครนะครับ
ครับ
อ่าตั้งตั้งอยู่ตรงเนี้ยไอ้ปั๊มคาเทคเนี่ยครับ
ครับผม
ปั๊มน้ำมันเนี่ย
นี่นะเพื่อนๆ เนี่ยร้านเขาจะตั้งอยู่ บริเวณปั๊มคาเทค
ครับ
นะบริเวณเนี่ยศาลนะฮะ
ก็ ถ้าใครจะมาก็ อยู่ถนนพระรามสองนะฮะพอเขาวิ่งมา
ครับผม
อ่ามันจะมีวัดโคกขาม
ครับ
ก็ขับเข้ามาเลยนะฮะเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยถ้ามาจากกรุงเทพนะ
ครับผม
ครับผม มันจะจะเห็นอ่าตรงไปนี่ก็จะเป็นมหาชัยครับ
ครับผม นี่นะเพื่อนๆ ฝั่งนี้ก็จะมาจากมหาชัยนะครับ ก็อยู่ง่ายๆ ปักหมุดมาตรง หน้านิคมอุตสาหกรรมนะฮะ สินสาครจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ก็จะมาเห็นเนี่ยครับ เอเป็นเอกลักษณ์เลยก็เป็นรถตุ๊กๆเนี่ยครับ ในตอนนี้เข้าลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆครับ คุณเอกวันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็จะมีกล้วยเผือกมันฟักทองครับ
ครับ
ครับ วันนี้มีกล้วยเผือกมันฟักทอง
เอ๊ะคุณเอกเห็นบอกว่าเดี๋ยวนี้ เรามีบริการแบบว่าสั่งโทรมาแล้วก็มีมีไปส่งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่มีมีมัน ก็มี ไลน์ แมน แต่ว่า ทำไว้แล้วแหละ แต่มันมันติดปัญหาระบบเหมือนเขาของเขามันมันมันจะไม่ค่อยเสถียรนะ
อ๋อครับ
มันจะเหมือนว่ามันจะ ไม่ค่อยเสถียรอ่ะคือ
แต่ก็ลองเข้ามาสั่ง
ครับ
ครับ แต่ก็มีคนมาสั่งอยู่นะ
ดู
ครับ
ไลน์ แมน เขาก็มาสั่งแล้วก็ไปส่งอยู่นะ
ครับผม
แต่ผมรอ ของ foodpanda ด้วยแล้วก็มีของหลายๆหลายๆค่ายอ่ะผมก็จะลองทำอยู่
ครับ ครับ
เร็วๆนี่แหละฮะ
ครับผม
เท่าไหร่คะ
ก็ใครใครสั่งผ่านแอปพลิเคชันเลย
ได้ได้ได้
นะครับ ก็จะได้ง่ายดี
ครับผม นะตอนนี้ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆฮะ
ไว้สี่สิบ
สี่สิบนี่ใส่ถุงเดียวนะคะ
ครับ
นะกล้วยเขาสีเหลืองทองน่ากินเลยครับ
อันนี้ทอดสบายๆครับ
ขอบคุณลูกค้ามากครับ ครับ
ทอดสบายๆวันหยุดฮะเสาร์อาทิตย์ก็จะอย่างนี้นะฮะ
ครับผม ครับ
สบายๆทอดแบบไม่เร่งรีบ
เอะตอนนี้ ตอนนี้เห็นว่าคุณเอกเนี่ยกำลังทำอ่า แฟรนไชส์แล้วก็เกี่ยวกับว่าสูตร
อ๋อ ครับ
ที่ว่าสำหรับคนที่ว่า อยากจะมีธุรกิจส่วนตัว
ครับ
เนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเอกลองแนะนำแล้วก็ขยายความหน่อยครับ
ก็
ว่าจะติดต่อยังไงอะไรยังไงครับ
จะ คือถ้าติดติดต่อเรื่องสูตรแฟรนไชส์อะไรเนี่ย
ครับ
คือ เอาเอาเบอร์ผมไปก็ได้ติดต่อติดต่อมาที่เบอร์ศูนย์หกศูนย์หกหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเอกบอกเบอร์ ครับ
หกเจ็ดแปด
ครับ
สามแปดห้าห้า
ครับ
ครับเบอร์เบอร์นี้นะฮะโทรได้ตลอด
ครับ แล้วก็เดี๋ยวทางทางช่องเราเนี่ย คือเดี๋ยวเราจะลงไว้ใต้คลิปให้อีกทีนะครับเพื่อน
ครับก็ก็มีเรื่องเรื่องสูตรนี่คือ
ๆ ครับผม
จะมีจะเอาเป็นแบบแฟรนไชส์หรือว่าหรือว่าจะเอาเป็นสูตร
ครับ ครับ
อ่าหรือว่าจะเอาจะเอาเป็นแป้งไปอย่างเงี้ยฮะมันมีให้ให้เลือกหลายๆอย่าง
อ๋อ อ๋อ
ครับถ้าคนสนใจแฟรนไชส์ก็จะจะซื้อแฟรนไชส์ไปเลยเรามีอุปกรณ์ให้พร้อม
คือ โอเค
ครับ
แล้วก็คุณเอกก็จะเทรนเนอร์ให้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็จะสอนจนกว่าจะทอดเป็นนะครับ แล้วก็
ใช่ใช่เพราะว่าเป็นเหมือน
พี่น้องกันนะนะ
เราเป็นใช่แล้วใช่ใช่เป็นเหมือนพี่น้องแล้วลงเรือลำเดียวกันแล้วก็ต้องไปให้มันรอด
ครับ ครับผม ใช่ใช่ใช่
ต้องรอ
<laughs> หรือว่าจะเอาเป็นแบบว่าเป็นสูตรไปก็ได้คือว่า
ครับ
สูตรก็คือคุณอ่าผมให้สูตรคุณไปปุ๊บคุณก็ไปทำเอาเองเลยเรื่องของคุณแค่นั้นเอง
อ๋อ ก็คือทีเดียวครั้งเดียวจบเลย
อ่าแต่หรือว่าจะเป็นแป้ง
ครับ
ก็คือผมผสมแป้งให้
ครับ
คุณอยู่จังหวัดไหนผมส่งให้ทั่วประเทศไทย
อ๋อ
อ่าอย่างนั้นก็ได้
ครับ
การันตีแล้วว่าอร่อยร้อยร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่ต้องกลัว
แน่นอนครับ ครับ นี่นี่ก็ตอนนี้ลูกค้าเนี่ยก็เข้ามาเรื่อยๆเลยฮะ เดี๋ยวผมสอบถามลูกค้านิดนึงครับ
ค่ะ
มาบ่อยไหมครับร้านนี้ครับ
ซื้อบ่อยค่ะ
โอ้รสชาติเขาเป็นไงบ้างครับ
อร่อยค่ะ
นี่ครับเพื่อนๆก็เรื่องเพื่อนก็ตัดสินใจกันเองแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เตรียมนะ
ดูจากลูกค้าผมแล้วเขากินทุกวันนะครับ
ครับผมใช่ใช่ใช่แล้วก็ ผมไม่ได้เตรียมนะครับผมไม่ได้เตรียมนี่ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆนะฮะ
อันนี้อันนี้วันหยุดนะครับวันหยุด
อันนี้ครับวันนี้วันหยุด
อันนี้จะได้เลยพี่ แต่ถ้ารอกล้วยแป๊บนึง
นี่วันนี้ก็โอ้โหนี่ทอดไม่ทันเลยนะขนาดวันหยุดเนี่ย
เอาก็สบายสบายพี่
สบายสบายนะ
<laughs> ครับสบายสบายไปเรื่อยๆก็
นี่คุณเอกอีกนานไหมกว่าจะกว่าจะได้ครับ
ถ้าระดับนี้ก็ประมาณหกเจ็ดนาทีก็สุกแล้ว
หกเจ็ดนาทีนะแล้วก็กล้วยกล้วยทอดของที่นี่เขาคือว่าสูตรเขาจะ
ครับ
ไร้มันคือน้ำมันน้อยอ่ะจะว่าไม่มีเลยคงเป็นไปไม่ได้
ครับ
ก็มีน้อยอ่ะน้อยที่สุด
ครับ
กินแล้วก็ไม่เลี่ยนนะเพื่อน
ของเราจะจะไม่อมน้ำมันจะไม่เลี่ยน
ๆใช่
จะกรอบนาน
ครับ
ครับ ก็มีแต่ข้อดีครับข้อเสียไม่ค่อยมีอะพูดอย่างนั้นเนี่ย
ใช่ใช่ ครับผมใช่ใช่ใช่ ครับครับ
เห็นน้ำมันไหมครับที่ว่าน้ำมันเป็นฟองอยู่เนี่ย
ครับผม
อันนี้คือไม่ใช่น้ำมันที่เสียแล้วนะครับนี่เป็นน้ำมันมะพร้าวนะครับ
อ๋อนี่เราใช้น้ำมันมะพร้าวใช่ครับ
ใช่น้ำมันมะพร้าวครับโอ้
น้ำมันมะพร้าวกับน้ำมันพืชเนี่ยอะไรมันแตกต่างกันยังไงครับ
ก็น้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันจะไม่สะสมในร่างกายฮะคือมันจะย่อยสลายง่ายแต่ถ้าเป็นน้ำมันพืชน้ำมันปาล์มอะไรพวกเนี้ยมันมันจะมันย่อยสลายยาก
อ๋อ ก็คือว่าดี
ครับ
อ๋อ
แล้วน้ำมันมะพร้าวมันจะหอม
ครับ
เวลาทอดกล้วยแต่แต่ราคามันจะสูง
แต่จริง ๆแล้วเราก็ใช้ของ
อ๋อ ก็คือ
น้ำมันปาล์มจะราคาอยู่แค่นี้
ครับ
ประมาณนี้ฮะ
เนี่ยเพื่อนๆสีเริ่มสวยแล้ว
ครับ
แล้วก็คือว่าร้านเนี่ยเขาห่วงใยสุขภาพด้วยนะ กินแล้วก็
แน่นอน
ไม่ค่อยมีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับเพื่อนๆ
กินของผมกินได้เรื่อยๆแต่ถ้าไปกินร้านอื่นนะกินแค่วันสองวันก็ลิ้นพอง
ครับผม ครับ
เป็นตุ่มขึ้นแล้วแต่ร้านผมไม่ต้องกลัวกินไปเถอะ ไม่ร้อนในด้วย
ครับผม เนี่ยครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ กำลังไล่ช้อนกากก่อนนะครับ
ครับต้องเอาเอากากขึ้นก่อน
ครับ
เพราะว่า พอถ้าไหม้แล้วเนี่ยน้ำมันก็จะเหม็น
อ๋อ
เหม็นแล้วก็เดี๋ยวลูกค้าก็เป็นมะเร็งอีกก็บาปหนาสาหัส
เอะน้ำ เอะคุณเอกแล้วน้ำมันนี่เราใช้ใช้ได้นานไหมครับ
น้ำมันเหรอฮะ
ครับผมหรือว่าเราต้อง
ถ้าเป็นมะพร้าวใช้ได้เรื่อยๆฮะไม่ไม่ไม่เสียฮะแต่ถ้าแต่ถ้าเป็นน้ำมันปาล์มเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณสองถึงสามวัน
ใช้ได้เรื่อยนะ อ๋อ มันอยู่ อ๋อ
อันนี้สำหรับผมนะ
ครับผม
แต่ถ้าเป็นคนอื่นผมไม่รู้นะว่าเขาใช้กี่วัน
อ๋อ ครับ
แต่ของผมเนี่ยถ้าเป็นน้ำมันปาล์มไม่เกินสามวันผมทิ้งเลยทิ้งหมายถึงว่าไม่ได้เททิ้งนะขายพี่จับเทใส่ปิ๊บแล้วก็ขาย
ครับ ครับ อ๋อ ก็คือน้ำมันเก่านี่มีคนมารับซื้ออีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
นะ นะ
แต่ถ้าเป็น
นี่ตอนนี้ก็ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนะฮะ ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะเพื่อนๆ คือร้านของคุณเอกเนี่ยอยู่หน้านิคมสินสาคร ถ้าเกิดใครมาตรงเนี้ยปักหมุดมาก็จะเห็นเลยเด่นชัดเลย ก็เป็นสามล้อตุ๊กๆเลยจอดอยู่เป็นเอกลักษณ์เลยของคุณเอกเลย
เฟซก็มีนะครับเพื่อนๆก็
อ๋อ
add มาได้
อ่าแนะนำหน่อยครับเฟซ
กล้วยกล้วยทอดสินสาคร
ครับ
แล้วก็ไลน์ก็มีเหมือนกันก็ไลน์ก็ มันมี คิว อาร์โค้ดอ่ะ <laughs> ไปยิงเอาในเฟซเนี่ย
อ๋อ ครับ เอะแล้วคุณ คุณเอก เดี๋ยวผมขอถามนิดนึง
ครับ
สมมุติว่าอ่าเพื่อนๆอยากจะมีธุรกิจเป็นส่วนตัวเนี่ย อยากจะขายกล้วยทอดเนี่ย ถ้าเกิดติดต่อมาผ่านช่องผมเนี่ย มีมีส่วนลดอะไรให้ให้ลูกค้าไหมอ่ะ
อ๋อ มีพี่มีมีถ้าติดต่อช่องนี้นะครับผมลดให้เลยสองพันบาท
มีเนาะ อ๋อ อ๋อ
อ่าลดจากจากสมมติว่า
โอ้
จากสูตรผมเนี่ยราคาราคาหมื่นห้าเนี่ยก็จะลดเหลือเหลือหมื่นสามครับ
ครับ อ๋อ
อย่างเงี้ยฮะเป็นส่วนลดให้ลูกค้าไปเลย
นี่ครับ ใช่ อันนี้ครับเพื่อนๆก็ได้ยินแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะมีธุรกิจส่วนตัวที่ก็ ผมคิดว่าน่าจะเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงดูครอบครัวได้ฮะระดับหนึ่งเลยล่ะ
ครับ
นะฮะ ก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปนะถ้าไงก็เกิดว่า บอกคุณเอกว่ารู้ได้รู้จากจากคลิปเนี้ยจากช่องผมเนี่ยอาหลงฟูดดี้เนี่ยก็จะมีส่วนลดให้นะครับเพื่อนๆยังไงก็เดี๋ยวฝากเพื่อนๆเนี่ย
ครับ
เข้ามาอุดหนุนนะฮะ ร้านของคุณเอกแล้วก็ฝากติดตามคลิปของ ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ เป็นช่องน้องใหม่ครับ เป็นช่องอาหลงฟูดดี้นะครับ กดเป็นภาษาอังกฤษเข้าไปนะเพื่อนๆ ก็ต้องขอฝากติดตาม กดแชร์กดไลค์กด subscribe เพราะตอนนี้ตะไคร้บ้านผมนี่งามมากเลย
กดสับตะไคร้
รอคนมาตัดอยู่ <laughs>
<laughs>
นะฮะตอนนี้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆลูกค้า
ครับเสาร์เสาร์อาทิตย์จะจะแบบนี้แหละครับเรื่อย
ตอนนี้ก็ตอน ตอนนี้ก็จะสะเด็ดน้ำมันแล้วใช่ไหมครับ
ๆครับครับผม กากยังต้องกรองน้ำมัน
อ๋อกาบต้องกรองนี่น้ำมันใสมากเลยเพื่อนๆดูเด็
ครับน้ำมันมะพร้าวครับ
น้ำมันมะพร้าวใสแล้วผม ผมผมกินค่อนข้างบ่อยนะร้านคุณเอกเนี่ย
ไม่ต้องกลัวเลยเปลี่ยนตลอด
ครับ
อันนี้เป็นสีของทองเหลือง
อ๋อสี
ถ้าเป็นอ่าเป็นเป็นเป็นกระทะวีเนียมธรรมดานี่ใสปิ้งเลยน้ำมันมะพร้าว
ครับ
ใสเป็นน้ำเลย
เอ๊ะคุณเอกนี่กระทะนี่ใบประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ยทองเหลืองเนี่ย
อืมประมาณหมื่นเจ็ดหมื่นแปดครับ
อ๋อหมื่นเจ็ดหมื่นแปดนะแต่สำหรับเพื่อนๆที่จะเริ่มต้นใหม่ก็ใช้กระทะธรรมดาก็
ครับ ใช้กระทะธรรมดาก็พอ
ก็พอแล้วนะฮะ
ครับกระทะแบบนี้ ก็คือว่าผมซื้อมาตั้งนานแล้วไงผมก็เลยต้องใช้ใช้มาตั้งแต่รุ่นแม่รุ่นปู่ย่าตายายเขาใช้กันมาฮะ
อ๋อ ครับ ครับ
อันนี้เอายัง
อ้าวคุณเอกครับเดี๋ยวก่อนจากเพื่อนๆไปเดี๋ยวให้คุณเอกบอกเบอร์โทรร้านแล้วก็จะมีอะไรแบบ บอกเพื่อนๆก็ เชิญได้เลยครับคุณเอกครับ
ครับก็ถ้าเพื่อนๆถ้าสนใจ สูตรหรือว่าสนใจเส้นทางนะครับ
ครับผม
ก็โทรมาถามผมได้เลย
ได้ได้
ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง
ครับ
หก เจ็ด แปด
ครับ
สาม แปด ห้า ห้า ครับ
ครับผม
ครับ <laughs> ก็สวัสดีครับ
อ่ะ ก็สวัสดีครับบ๊ายบายเจ๊ครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
นี่ครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆผ่านมาจากวัดบ้านไร่นะครับ ก็จะเจอปั๊มคาเทคก่อน แต่ถ้าเพื่อนๆรถมันแรงนะแต่ถ้าเพื่อนๆมาจากมหาชัยนะครับเพื่อนๆก็จะเจอ ทางเข้านิคมอุตสาหกรรมสินสาครจังหวัดสมุทรสาครก่อนนะครับ ก็อยู่ระหว่างนะฮะพอมองมาก็จะเห็นเป็นรถนะครับ รถสามล้อเลยนะครับเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องบ๊ายบายแล้วก็ ขอบคุณขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ พูดผิดพูดถูกก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า คลิปของผมเนี่ยจะไม่มีการตัดต่อนะครับถ่ายยังไงก็ไปอย่างนั้นเลย ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ